เป็นไง
ครับ
รถโบ๊ทเหรอ
ใช่รถโบ๊ทเอง
อ้าวโห
เนี่ยเป็น Porsche 718
ทะเบียน
ทะเบียนบอกได้หรือเปล่า
บอกได้
ทอทง6327กรุงเทพมหานคร
อ๋อ2763บอกเลย โบ๊ทก็มาขับเบนซ์ดิ
ใช่เดี๋ยวโบ๊ทจะขับเบนซ์ อันนี้เป็นด้านหน้า
โบ๊ทต้องยึด เบนซ์คันนี้ก่อน
นี่
โอ้โหสวยนะครับ
Porsche
โมชี่ พี่เทสคันนี้แล้วคันนี้ คันนี้ของใคร
อันนี้ของโบ๊ท
ไปหัดขับเลย
ว้าวเลยอันนี้ก็ไม่ถึง
เบนซ์ครับเบนซ์ คันนี้ของโบ๊ทนะโบ๊ทยึดคันนี้นะ
ใช่โบ๊ทคันนี้
โอเคป่ะสวยสวยสวย โอเค
รถหรูอยู่บ้านสมรักควงลูกชายอัดคลิปโชว์ซุปเปอร์คาร์คันใหม่ของบ้าน สมรักคำสิงห์ตำนานนักชกทีมชาติไทย ได้พาน้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์ลูกชายโชว์รถซุปเปอร์คาร์คันใหม่ป้ายแดงของครอบครัว ชาวเน็ตถูกใจเลขป้ายทะเบียน โดยพ่อสมรักคำสิงห์ตำนานนักชกทีมชาติไทยฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกได้โพสต์คลิปวิดีโอโชว์รถซุปเปอร์คาร์คันใหม่ปอร์เช่ 718 ขณะที่แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ถึงเลขทะเบียนรถคันนี้นั่นก็คือท6327 พร้อมกับชื่นชมครอบครัวคำสิงห์ที่มีลูกชายและลูกสาวที่น่ารักมากๆ เพราะต้องยอมรับเลยว่าการที่สาวเบสถอยรถหรูคันนี้ เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของสาวเบสที่ทำงานอย่างหนักทั้งถ่ายละครรวมไปถึงถ่าย YouTube อย่างหนักในทุกๆวัน จึงทำให้มีเงินมาดูแลครอบครัว ซื้อบ้านหรูให้กับคุณพ่อคุณแม่ และซื้อบ้านให้กับตัวเอง รวมไปถึงตอนนี้ก็ได้ถอยรถคันหรูอย่างปอร์เช่มานั่งอย่างสบายใจนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าสาวเบสอู้ฟู่แบบสุดๆจริงๆค่ะ งานนี้ถ้าใครอยากลองตีเลขจากป้ายทะเบียนของสาวเบสก็สามารถลองตีได้เลยนะคะ แต่ถูกไม่ถูกยังไงก็เล่นพอขำๆก็พอนะคะ และขอปรบมือดังๆให้กับคุณพ่อสมรักคำสิงห์จริงๆ ที่สามารถเลี้ยงสาวเบสได้เป็นอย่างดี ทั้งกิริยามารยาทความสวยหุ่นดีขาวออร่ารวมไปถึงตอนนี้ก็โสดสนิท แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีหนุ่มมาตามจีบอย่างหนัก เรียกได้ว่ารุกฆาตเลยทีเดียว ซึ่งหนุ่มคนนั้นก็คือหนุ่มแพทริกคนดีคนเดิมนั่นเองค่ะ หวังว่าสาวเบสจะเปิดใจให้กับหนุ่มแพทริก เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าหนุ่มแพทริกจะชื่นชอบสาวเบสมาเป็นเวลานานแล้ว ฉะนั้นก็น่าจะมั่นใจแล้วล่ะค่ะว่าคนนี้ล่ะค่ะที่จริงใจกับสาวเบสจริง ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ สมรักคำสิงห์ และแพทริก ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ